I've been zoning, I've been zoning.
สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่าน วันนี้อยู่ผมจ็อกเกอร์บอลเต็ง วันนี้ผมจะหยิบยกคู่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้าย นัดที่ 2 คู่ระหว่างอินเตอร์มิลาน เปิดบ้านรับการมาเยือนของเบนฟิก้า วันพุธที่ 19 เมษายน 2566 ในเวลาตี 2 ในเลกแรกไปทางอินเตอร์มิลานเอาชนะไปได้ 2-0 นะครับ มาดูฟอร์มในลีกของอินเตอร์มิลาน อยู่อันดับที่ 5 มี 51 แต้มแข่งไปแล้ว 30 นัด ชนะ 16 เสมอ 3 และแพ้ไป 11 นัด ผลงานโดยรวม 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ไป 2 นัด นัดล่าสุดเปิดบ้านพ่ายให้กับมอนซาไป 0-1 ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเบนฟิก้าอยู่อันดับที่ 1 มี 71 แต้มแข่งไปแล้ว 28 นัด ชนะ 23 เสมอ 2 และแพ้ไป 3 นัด ผลงานโดยรวม 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 และแพ้ไป 3 นัด นัดล่าสุดบุกไปพ่ายให้กับชาวเวส 0-1 มาดูสถิติพบกันของทั้งสองทีมนะครับ เพิ่งเคยพบกันเป็นเกมแรกเมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมา เป็นทางอินเตอร์มิลานเอาชนะไปได้ 2-0 นะครับ พิจารณาจากฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนะครับ เกมแรกเป็นทางฝั่งทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานเอาชนะไปได้ 2-0 ครับ แต่ผลงานในลีกช่วงหลังของอินเตอร์นะครับ จะบอกเลยว่าย่ำแย่จริงๆครับ ไม่ชนะใครมา 5 นัดติดต่อกันเลย อินเตอร์มิลานดูเหมือนจะโฟกัสไปที่บอลแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่านะครับ เรทราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านต่อปอปาตะกรมแนะนำอยู่ฝั่งทีมรอง ดีกว่าครับ เพราะมองว่าช่วงหลังอินเตอร์มิลานเครื่องช็อตบ่อย โดยเฉพาะเกมลีกที่ย่ำแย่หนัก เกมนี้รูปแบบเทคนิคน่าจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย เพราะว่า เกมแรกตุนมาได้ก่อน 2 เม็ดน่าจะเน้นครองเกมมากกว่าครับ มองว่าเบนฟิก้าน่าจะเปิดเกมแรกเพื่อลุ้นประตูคืน เกมนี้จะมองว่ามีสกอร์เกิดขึ้นทั้ง 2 ฝ่ายนะครับ อยู่รองมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจกลุ่มบอลที่มีคุณภาพทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ เข้ากลุ่มแบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างมีความสุข สวัสดีครับ